ถามว่าเป็นดาวอะไร
ไม่เข้าใจคำว่าดาวอะไรอ่ะ
เอ้าก็ที่เรียนมา20บทอะมันเข้าบทไหนอ่ะ
ที่เมื่อกี้คุณเมย์ตอบอะมันก็
ไม่ใช่เมย์ตอบเมื่อกี้มีเสียงแว่วมาเสียงหนึ่งอะตอบถูกด้วย
มันมีพวกฮะเฮงชงอะไรอย่างเงี้ยดาวอะไรครับ
มันมีหลายเกณฑ์ที่คุณเมย์เรียนมา
อ่า
มันไม่ใช่แค่ มันไม่ใช่แค่เรา
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่จับซิงค์ไม่ใช่แค่หลักชิง
มันก็ไม่ได้
เดี๋ยวก็มีการตอบอ๋อ แล้ว
มันก็ไม่ได้หาไม่ได้หายไม่ได้อะไรนะ
ใช่ไงใช่ไงแล้วมันเข้าเกณฑ์อะไรอ่ะ
อุ้ยไปเจอกะกะก็ไม่อะไรนะ ไหน อุ้ยไปเจอ
ยังไม่
โอ้ไม่
ยังไม่จบเลยคืนแล้ว
ไม่ต้องรีบคืนวิชาค่ะ
ไม่ยอมนะไม่ยอมนะ
แม้ว่าไม่สรุปเก็บไว้หมดแล้วนะแต่ว่าไม่เห็นเจอว่ากุยไปเจออะไรกับเบ้าแล้วมันจะเป็นอะไรเลยอ่ะ เดี๋ยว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 กุ้ยนาง
เออ
เออกุ้ยนาง
แล้วบอกไม่เจอไง
เบ้าเป็นพื้นที่ของกุย
แล้วบอกไม่เจอไง
อ่า อ่ะสรุปไว้แล้ว
แม่
เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์ เขียนเป็นแผนที่รูปโลก
แหมแล้วบอกไม่เจอ
สรุปให้
กุ้ยนังแปลว่า